สีม่วง สีแดง สีเขียว สีฟ้า สีเหลืองวู้ อ่านี่มันอะไรชื่อเปิดก่อนคนแรกมันนี่เลย โอ้โห แผลเอะ เฮ้ยนายบางอาจฆ่าเพื่อนฉันเลยข้าเปิดเองพลังแห่งกล้วยดีทะลุกำแพงเข้าไปเลยอ่ะตายแน่ไอ้เป็นหัวลำโพงนี้ต่อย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 
ต่อยเลยเนี่ยนี่
อ้า เอ
โอ้ยยังตายแน่พวกฆ่าเพื่อนไปกันหลายคนเลย
นี่ต่อยต่อยต่อย
ย่าแข็งแกร่งย่า
ไม่
โอ้เช็ดรถอ้า
เย้ก็ยังอยู่รอด โอ้ยเจอเดี๋ยวฮักสีฟ้าพลังน้ำแข็งไอ้ยาปล่อยความหนาวลงไปย่า
แสบทรมาน
จริงนี่ นี่โอ้หัวข้าหลุดไปเลยโง่
ฟัน ฉันคือดอกตัวสีเขียวตายแน่ ย่า
เอ้ยช่วยด้วยกลัวแล้วกลัวแล้ว
มันนี่เลยมันนี่มันนี่มันนี่ยอมรับ
เจ็บรอเลย ไอ้ยาต่อยเลยนี่
ฉันเป็นฝ่ายชนะ